25หมดเลยโอ้ไม่ตอนนี้25แล้ว 25แล้ว
โอ้ โอ้ ถอดหาง <laughs> โอ้หางไปเลย เนี่ยเห็นไหมพี่ว่าทุกคนเริ่มชินกันหน้าพี่แล้วจริงๆ
ไม่ไม่อะไม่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 
ก็ไม่ชินอยู่ดี
แมวยิ่งไม่เลยอะ
ไม่รู้จะตอบสนองไงแค่ไม่ชิน
ยิง
แมวยิ่งไม่เลย
แมวนี่อุบาทเลยอ่ะ
แมวโตยิงไม่เลยเฮ้สวัสดีครับดีเราช่อง Silserker วันนี้เกม Build a Boat for Treasure อีกแล้วเนี่ยเด็กนะวันนี้พี่จะมาทำการสร้างสัตว์ทะเลยังไงล่ะพี่จะทำท้องทะเลขึ้นมาก่อนจากนั้นพี่จะเอาสัตว์ต่างๆมาประดับประดาเต็มทะเลให้มันดูแบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งจริงๆที่เราเห็นข้างหลังนี้ทำเพื่อปกคลิปทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวตอนสร้างจริงๆมันจะไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้ปลาอะไรเนี่ยปังปลาใช่ไหมที่เขาพูดถึง
เป็นปลาที่กินขนมปังมากเกินไป
ปลาตัวนี้มันเคยจะมาแบบสิงหน้าแมวโตเพื่อเซ็นเซอร์หน้าแต่ไม่ทันแล้วเห็นไปเต็มๆเลยดีมากแบบดูให้ชัดๆ <laughs> โบกมือดูให้ชัดๆกันนะทุกคนซูมเข้าไปที่หน้ารอยยิ้มอันทรงเสน่ห์ของทั้งคู่จะทำให้ทุกคนโอยผ่อนคลายจากการเรียนอันเหนื่อยล้าและแน่นอนว่าปลาพวกนี้คือภาพประกอบเพื่อการโฆษณานะเป็นแบบหลอกล่อให้ทุกคนมาดูอุ้ยต้องเป็นปลาที่น่ารักแน่เลยไม่เราจะไม่สร้างปลาอย่างนี้กันพี่จะลบออกเรามาเทสกันว่าเราจะสร้างอะไรบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อสร้างชนกันไงเอาให้น่ารักสุด
จะสร้าง โลมา
ๆโลมาใช่ไหมโอเคโลมาพี่เต่าทะเลปลาการ์ตูนอ๋อ
ปลาการ์ตูน
หมึกหลามก็ได้หมึกฉลาม
หมึกฉลามโอเคสร้างเลยไหม
มีอะไรแนะนำไหม
ปลาสักตัวก็ได้
ปลาหยุด
กุ้งปูปลาหมึก
จบแล้ว
ถ้าบอกว่าปลาหมึกแบบคนจะเที่ยวปลาหมึกไม่ใช่ปลา
เออฮะ
ใช่มันไม่ใช่ปลาโลมาก็ไม่ใช่ปลาครับ
แต่เรามาสร้างสัตว์น้ำไม่ใช่เหรอ
แต่โจทย์เราบอกว่าสร้างสัตว์ทะเลนะ
ใช่
เออสร้างสัตว์ทะเลกุ้งหอยปูปลาก็อยู่ในทะเล
กุ้งปก
กุ้งบก <laughs> ลองกุ้งบก <laughs> เดี๋ยวพี่เริ่มจากกระดองมันก่อนเฮ้ถ้าพี่แอบใช้ที่ทำกระดอง
ดีไหมเนี่ย
สร้างเลยใช่ไหม
ได้ไหม ฟักทองเป็นกระดองอะเท่จัด เออขี้โกง อันนี้คือหัวเต่านะทุกคนเอ๊ะหัวเต่ามันยาวประมาณน่าจะประมาณนี้แหละแล้วก็มีแขนเต่าทุกคนจะสังเกตว่าพี่มีการพัฒนาทางด้านการสร้างพี่ไม่3D ปริ้นแล้ว เต่าทะเลสุดน่ารักจับมันเงยหน้าก่อน <laughs> พอใช้เป็นฟักทองแล้วมันมีไอเนี่ยมาด้านหน้าด้วย <laughs> บางทีเต่าทะเลก็ดูแข็งเก่งไปอันนั้นตัวอะไรเดี๋ยวอีก
เดี๋ยวมันจะค่อยๆอีโวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวมันจะค่อยๆอีโว
ปลาในการ์ตูนปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนโอเค
ปลาในการ์ตูนสปันบ๊อบ
แมวโตก็เป็นบวกก่อนเลยเฟิร์สทำปลาน่ารักจังอ่ะ
พี่เจ๋ง
อร่อย
<laughs> โดนงับหัว
อันนี้อะไร
อร่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยอ่ะคือ
ใช่
พี่ยังทำเต่าพี่ไม่เสร็จเลย
อุ้ย
<laughs> พี่เห็นอะไรของอิงแล้วมาดูน่ากลัวมากโอ้ยโดนคายออกมา อ่ะ
ปกติดีนี่
พี่ทำเต่าทะเลด้วยนะ <laughs> อย่ารังแกพี่เลย
ผมกลัวแถวริมชายหาดมากเลย
ทำไมต้องริมชายหาดด้วย
มันมีเปลือกหอยเต็มไปหมดเหยียบทีเจ็บยิ่งกว่าเลโก้
เออใช่ไหม
ครับผม
พี่เคยไปเที่ยวทะเลแบบ หอยมันแบบโอล่าขาพี่อะแล้วแบบโอ้โหแล้วพี่ก็ตาย
เออ โอ้เรามาอยู่ดีได้ไง
<laughs> พี่เกิดใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าเต่ามันแข็งแกร่งจนมันว่ายน้ำไม่ได้พี่ว่ามันต้องขึ้นไปหายใจข้างบน ประมาณนี้แหละเต่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ
อ่าเป็นก้อน
เต่า ยิ้มกระชากใจใส่คุณได้
ยิ้มกระชากใจใส่คุณได้แล้ว
รู้สึกลางไม่ดีกับเต่า
ไม่ต้องคิดมากนะ
นี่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 เต่าลูกตาเป็นอย่างเงี้ย
ว่าและ Terminator เต่า
อยู่ดีๆก็คิดเร็วขึ้นมา
นี่
นี่เติมตายละ
อย่าแกล้งน้องเต่ารอบนี้พี่จะแบบเห็นไหมฝีมือการสร้างของพี่มันดูพัฒนาขึ้น
ๆเฮ้ยแบบนี้ ยังกลายพันธุ์ไม่สมบูรณ์เลยแป๊บนึงดิ
พี่ว่าพี่ยิ่งสร้างเต่ามันยิ่งดูน่ารักขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
โอ้โหฉลามน่ารักจังเลยตัว
เฮ้ยเห็นไหมเต่าหน้าตาหล่อขึ้น
นี่บล็อกมนคนของจินไปฟบอก
อย่า <laughs> เต่าไม่ควรมีอย่างนั้นเอ๊ะพี่สร้างไปสร้างมาเต่ามันหน้าตาคล้ายเนี่ยเลยไอ้วิลเลเจอร์ใน Minecraft อะ
หมูโดโดนะ
อย่าบูบี้เต่าพี่ทำไมพี่ตั้งใจทำหน้ามันมากกว่าตัวมันอีกเนี่ย
โอ้ย
อันคืออะไรสะดือเต่าเหรอ
เต่าทะเล
เต่ากับสะดือแล้วก็หน้าเต่าติดยา
สะดือ <laughs> เต่าติดยาใจร้าย <laughs> พี่นั่งขยันทำแต่พี่แบบพี่สร้างละเอียดมากๆนี่ถ้าไม่ติดเนี่ยพี่จะใส่คางตูดให้มันด้วยนะเนี่ย เต่ามันมีหูมันมีอะไรไหมได้ไหมเฟิร์น
ไม่ได้
แน่ใจนะว่าปลา
อย่าหาทำ
เต่ามันมีหางด้วยนี่ว่าอ๋อไม่เป็นไรอันนี้เอาแทนหางได้อยู่ที่มันเป็นแง่งย้อยๆลงมาเนี่ยเป็นหางเต่า
ปลาดี
โอ้โหหางโอ้ยแล้วหางมันยิงโอ้ยแล้วยิงแม่นด้วยนะพี่ว่ากระดองอ่ะมันต้องแบบแข็งแกร่งกว่านี้
แนะนำเลยใช้บล็อกนี้
ไม่ไอ้นั้นแข็งแกร่งเกินไปเต่ามันยังไม่มีผมเลย <laughs> ต้องมีผมเลยแต่มีดีกว่า นี่แหละเขาไว้ปรับคลื่นน้ำยังไงล่ะโอ้ยอีน่ากลัวจัด
ปกติดีนี่ทำไมอะปกติบ่มีหยังฟีดแป๊กปกติปกติบ่มีหยังผิดปกติดี
โอ้ยเอาอันนี้ไม่ปกติ
คิดมากนะนายปกติ
ยังไม่มีหางเลยเติมตูดได้ไง
เออว่ะ
<laughs>
<laughs> พอใส่หางแล้วมันออกมาทางตูดแบบมันถีบเอาไว้อ่ะ ค่อยดูแข็งแกร่งขึ้นหน่อยแค่หน้ากินขาดนี่คือปลาโลมาใช่ไหม
โอ้ยปกติตกน้
คิดมากคุณคิดมาก
เวโปรตีนตกน้ำโคตรแข็งแกร่งพี่สมาร์ทเวอร์ชันกินเวโปรตีน
อันนี้เปลี่ยนพี่สมานพี่สตรอง
พี่ strong เฮ้ยน่ารัก
นี่คือปลาการ์ตูน
อ๋อปลาการ์ตูนดูเป็นการ์ตูนมากเลย
ปลาในการ์ตูนสปันบ๊อบ
ำเร็วมากเลยนะพี่
ตีเลย <laughs> ส่งไปต่างโลก อุ้ย
เงี้ยว
เฮ้ย เขาวนได้เขาบุกท้องทะเลได้รุนแรงเหลือเกิน
ส่วนนี่คือปลาในโจโจ้
<laughs> นี่คือสแตนพี่สมาร์ท
ปลาที่ได้รับแทน
เป็นพี่สมาร์ทเป็นพี่ muscle ไม่คิดแล้วไม่แก้ปัญหาแก้ด้วยกำลัง
มัสโซแมน
เดี๋ยวนะมีกรงใต้ทะเลด้วยเหรอเนี่ย
ควรจะมีเว้ยถ้าเป็นไอตัวเนี้ยควรจะมี
ขอบมันเล้าใจมากๆเลยพูดตรงๆ
กรงใต้ทะเลกิน
<laughs> ติดเหรอพี่ว่าถ้าตาเรืองแสงมันจะมีอีกแบบ ฮ่า เฮ้ยพอตาเขาสีขาวแล้วเขาดูฉลาดขึ้นเหมือนใส่แบบพวกเวลาตัวละครใส่ไว้แล้วแบบชิงฉันนึกออกแล้วแต่ไม่เป็นไรรอบนี้เราไม่ให้การ์ตูนเราเข้มแข็งพี่สมาร์ทพี่ว่าโดน <laughs> ปลาโลมาต่อยตายอ่ะ
ดีกว่า
ทะเลเป็นเขตหวงห้าม
ขนาดเจ้าทะเลยังอ่อนแอตัวนี้แข็งแกร่งกว่าเลย
เออเจ้าทะเลข้ารับใช้ปลาโลมาตัวนี้แหละโอ้
โอ้ยยันกันเถอะ
โอ้ยว่าแล้วเผลอไม่ได้จะงับอย่างเดียวเลย
เหมือนแมลงเลยเนี่ย
น่ารักใช่ไหมขาเยอะ
โตเกียวกูนะพี่
ขาวหน้ารสชาติหน้าเหมือนเนื้อปูนะฉันว่า
ๆใช่ไหม
เออน่า
โตเกียวกู
ปู
กินเนาะ
ขาเยอะๆ
เออ
ดูน่ากินขึ้นมาเลย
เออน่ากินดีเออ
รู้เปล่าว่า ด้วยความที่ขาเป็นเนื้อปูเห็นพี่สมาร์ทตรงนั้นไหม ไอ้เนี่ยอาหารมัน
เออ
<laughs> อาหารพี่สมาร์ททางขวาใช่ไหม
มันจะพุ่งมาคือ ขาขาดหายหมดเลย
เอา พี่สมาร์ทตาแดงด้วยมันเฮ้ยไม่ต้องมาแก้มแดงเลย <laughs> มันไม่ใช่ยังไม่น่ารักขึ้นเลยแล้วพอโตเปลี่ยนหน้าแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โห พี่โอ้ เกือบสำลักเลยพี่
โอวัลตินสมาร์ท
โอวัลตินเวอร์ชันใส่เวย์โปรตีนใช่ไหมเรามาไปใส่เลี้ยงลูกด้วยนมถูกต้องนี่ปราสาททรายถ้ามีเด็กที่สร้างปราสาททรายสูงขนาดนี้นะพี่ว่าโคตรโหด ปราสาททรายชีวิตจริงใครสร้างปราสาททรายได้ใหญ่ขนาดนี้นี่
ถ้าทรายประเทศไทยสร้างแบบนี้ได้ถ่ายภาพมาอวดหน่อยใหญ่มากเลย
ถ้าใครสร้างปราสาททรายเจ๋งๆส่งรูปให้พุทธดูหลังไมค์ได้นะ <laughs> กระเด็นเอง
ดูนี่สิ
โอ้ คำตอบนี่เหรอ
เป็นร่มเอาไว้กันแดด
เออ
เป็นเก้าอี้
น้ำอร่อยเลยแหละ
โอ้แบบร่มกันแดดได้ดีมากเลยนอนทีแบบเงาอยู่ตรงเนี้ย เงาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> นอนอาบแดดไงอุ้ยมองจากมุมนี้เห็นคุณเต่าด้วย
น้
พุทธทำอะไรโอ้ยอย่ายิงน้องเนี่ยเขาแบบตอนที่พุทธยิงแบบหน้าผากเขาใช่ไหมเขาแบบขมวดคิ้วรับอะเอาเนื้อตรงขมวดคิ้วรับกระสุนเอาไว้ โอ้โห ทำอะไรอย่าทำอะไรน้องเต่าเนี่ย โอ้โห
โอ้หลบได้หลบได้ทุกนัด
โอ้ย
ำพี่ฟิวลองไปเที่ยวไทยแมปกันไหม
ต้องไปท่านี้จริงเหรอ อย่า
ใช่
ดูสะดวกดีนะ
ไปจบแล้วกลับ
แค่เนี้ย <laughs> เราไปทำอะไรมานี่ไปรับลมอ่ะพุทธทำอะไรเนี่ย
ก็อดซิลล่านับเป็นสัตว์ทะเลหรือเปล่า
ถ้าเซอร์เคิลบอกว่าอยู่ในทะเลมันก็นับนะ
แต่งูบนน้ำก็ว่ายน้ำบนบกได้นะ
โอ้โหพี่สามารถขยายพันธุ์เร็วมาก
โอ้
ผมเริ่มจริง
พี่สามารถขยายพันธุ์เร็วมากเพิ่มจำนวนไปเล่นปราสาททรายมาแป๊บเดียวแตกหน่อเพิ่มแล้ว
อะไรเนี่ยเป็นนายเงือกเหรอ
ใช่
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคไหม
เชื่อครับ
พญานาคก็แย่แล้วนี่นางเงือก
ตามมนุษย์เสาหินไม่โลมาเสาหิน
โอ้โคตรน่ากลัวเลย
น่ารัก
จริงน่ารัก
น่ารักน่ารักก็เต่าเซิร์กอีกเนี่ยแอปแตกน่ารัก
ใจร้าย
เนี่ยแหละเรียกว่า civilization
เรามาทีละตัวอันนี้คือปลาสุดน่ารักของเฟิร์สตัวสีฟ้าน่ารักแล้วก็มีเต่าทะเลสุดแข็งแกร่งดูเต่าทะเลก่อนออกมารับลม <laughs> บนบันไดโผล่หัวเบลีย โมโมทาโร่
น่ากลัว
ไม่ต้องรอโมโมทาโร่มาช่วยเอ๊ะไม่ใช่ไม่โมโมทาโร่ดีกว่าผิดเอาไม่มันชื่อเรื่องว่าอะไรแล้วอะไอคนที่ไปลงไปช่วยแล้วไปเจอเจ้าหญิงที่เปิดหีบแล้วแกอุราชิมะปะโอเคงั้นบอกไปเป็นเนี่ยเป็นนิทานญี่ปุ่นที่แบบคนลุมทำร้ายเต่าอะแต่เต่าตัวเนี้ย โผล่หัวมาปั๊บแบบนักเลงแบบนอนตายหมดเลย <laughs> แข็งแกร่งมากๆอย่างนี้คือปลาอะไรนะ ดั้งเดิม
อ่าฉลาม
ปลาฉลามเป็นปลาฉลามสุดน่ารักที่สามารถเดินได้ด้วยขาของปู
เดินได้ด้วยตัวเอง
เดินได้ด้วยตัวเองนะต่อให้เขาใช้วิชาแบบจิ้งจกในการสลัดหางตัวเองทิ้งกันนะแล้วก็กลาย
อ่าต้องเรียกอย่าเรียกว่าสลัดหารเรียกว่าครึ่งตัวดีนี่ไม่ได้ครึ่งตัวเองไม่ตายหรอกเห็นไหมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เลย
น่ากลัวสุดๆไปเลยโอเคไหม
เนี่ยขาป้องแบบแมลงด้วยน่ารัก
ต่อไปน้องปลาการ์ตูนของพุโต้หน้าตามันดูง่วงมากเลยพุทธ
พยายามทำให้เหมือนต้นฉบับที่สุดเลยเนี่ย
เจีย
เหมือนเที่ยว
ยังไม่ได้นอน
ปลาการ์ตูนผู้ไม่ได้นอนต่อไปปลาโลมาสุดเร้าใจ พี่สมาร์ทพิลล่าดอลฟิน
มันคือที่คุมสมุทรเป็นเจ้าคุมสมุทรของที่นี่พี่ซิว
จริงเหรอเป็นขาใหญ่ประจำมหาสมุทรนี้แล้วมหาสมุทรนี้มีสิ่งมีชีวิตแค่นี้
น่ากลัว
<laughs> ต่อสู้กันเอง
นอกนั้นตายหมดแล้ว
จากนั้นเขาต้องสู้กันเองเพื่อเอาชีวิตรอดเลยนะก็อันนี้เป็นโฆษณาตัวใหม่ของพี่สมาร์ทแน่นอนโอ้ ทำไมล้มอย่างนั้น
ไม่งั้นจะระเบิดพลังมันระเบิดพลัง
พี่สมาร์ทพุ่งไปนู่นแล้ว
แล้วมีเสียงเอฟเฟกต์แบบตุ้ม
ตู ปลาแย่งไปแล้ว <laughs> โดนฉกกินไปแล้วหนึ่ง
พี่ประมาชอบรักป่าใช่ใช่
รักป่ารักสัตว์เนี่ย
จบแล้ว
อ่า
อุ้ย
พี่สมาร์ทรักคุณ
พี่สมาร์ทกินปลา
พี่สมาร์ทกินปลาแบบหยิบมาเคี้ยวสดๆแม่ตัวเป็นนางเงือกแล้ว
โอเค
เอามาดิ
mermaid แต่หน้านางเงือกโคตรน่ากลัวเลย
โคตรน่ากลัวเลยอีหอย
แล้วตัวบอกหน้าพี่ยังดูน่ารัก <laughs> คนอื่นหน้าตาน่ากลัวกว่าตั้งเยอะ
แมวตอนนี้แมวน่ากลัวกว่าซื้ออีกแมวรู้ตัวปะเนี่ย อี
โอ้มีเสียงด้วยแหมตัวสั่น
หน่อย
ใครไม่เคยกินโอตีนบ้าง
เจ๊เจ๊ก็ใส่ให้
เดี๋ยวทำไมผมโดนลากเนี่ย
กลัวแล้ว
ว่าพี่สมาร์ทอย่าเรียกว่าเด็ก
เออ
อุ้ย
ทุกคนมีกล้าม
พิมพ์
แมวโตโดนพี่สมาร์ทเจาะหลังแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้โห
เออใคร
เฟิร์สมันน่าเกลียดมากเหมือนหัวโดมมันกระลุกกระดิกได้อะ
เดี๋ยว what the fuck
<laughs> ดำดินดำดิน เอ๊ะ น่ากลัวโคตร โคตรน่ากลัวเลยดำดิน
เออคิดแบบคนกำลังแดดแล้วมีเต่ามองอย่างนี้ดิ
โผล่ขึ้นมาจากดินแบร่ อาบแดดสบายไหมจ๊ะโอเคก็ จบไปแล้ววันนี้สำหรับคลิปสร้างสัตว์ทะเลสุดน่ารักนะครับก็ถ้าชอบตัวไหนเพื่อนๆสามารถพิมพ์ไปข้างล่างได้แล้วก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย